เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เราก็ทำให้ตำบลเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวนักศึกษาประชาชน แล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะทำให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกระทรวงอวนะคะที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดการขับเคลื่อนในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยนะคะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ
ก็มีทั้งความภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ความสำเร็จรวมถึงอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการทำงานนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานที่มันยังมีการล่าช้านะคะ ที่ว่าเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ที่เราเจอกันก็อาจจะทำให้เรื่องของการดำเนินการเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเลื่อนหรือว่ามีการเป็นออนไลน์ หรือว่าลงพื้นที่ในการทำงานเนี่ยล่าช้าไปบ้าง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของอุทกภัยนะคะ เรื่องของน้ำท่วม อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้โครงการของเราเนี่ยมีการหยุดชะงักไปบ้างในการดำเนินโครงการนะคะ แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยโครงการของเรานะคะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ในทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคชุมชน ผู้จ้างงานนะคะ แล้วก็หน่วยงานราชการ แล้วก็หน่วยงานเอกชน
เป็นโอกาสอันดีครับ เราได้รู้จักตำบลใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่รู้จักตำบลนี้มาก่อน พอได้มาสัมผัสกับตำบลนี้เนี่ย เราก็มาเริ่มวิเคราะห์ว่าตำบลนี้มีจุดแข็งยังไงนะครับ เรามีโอกาสยังไงเพื่อจะพัฒนาตำบลนี้ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าโครงการ ยู ทู ที เนี่ยนะครับ มีวัตถุประสงค์อยู่ประมาณ สาม มิตินะครับ ใหญ่ๆเลยก็คือ หนึ่ง ยกระดับในเรื่องของรายได้นะครับ อันที่สองก็คือมิติในเรื่องของการพัฒนาด้านสังคม อีกมิติหนึ่งคือพัฒนาทางด้านสิ่งแวดล้อมครับ ทีนี้เราดูว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับ แล้วเราก็มาคุยกับตำบลนะครับ ว่าตำบลเนี่ยหรือชุมชนในตำบลมีความต้องการยังไงนะครับ เพื่อให้การทำงานมันเกิดผลได้เร็วนะครับ ก็คุยกันครับ ชุมชนในตำบลก็บอกว่าอยากได้เรื่องของรายได้ก่อนนะครับ รายได้ก็คือเรื่องของการพัฒนาอาชีพ
ทำให้ผมได้รู้จักกับชาวบ้านในเจ็ดหมู่ของตำบลบ่อโพนะครับได้รู้จักชาวบ้านเยอะขึ้นกับที่ผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนก็ได้ออกมานั่งทำงานและได้รู้ถึงถึงปัญหาของชุมชนของเรานะครับช่วงโควิดนี้ผมเป็นบัณฑิตจบใหม่นะครับได้โครงการนี้เข้ามาช่วยเหลือทำให้ผมได้มีเงินในการที่ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ครับ
U ทู ที พระนครศรีอยุธยา